พี่เติ้ล ว้าย ไปมันครับ
นี่เดินหรือลอยคะเนี่ย
เปิดมัน
ได้ ดีมากเลย ดีมากเลย เอ้ยไม่ใช่เหรอ เขาเป็นคนอีสาน เขาเป็นคนเหนือไม่ใช่หรอ
คุยเก่ง
เวียนไทย
เปิด จุ๊บหน่อยได้ไหม
ขอชั้นบน
จุ๊บหน่อยได้ไหม
โควิดเนาะ น้องได้ไหม
แขนไม่ทั่วเลย
เฟิร์สเข้าร่มหน่อย เฟิร์สถอยหลังเข้าเต็นท์ไปหน่อยมันร้อน อย่ายืนตากแดดมันร้อนครับ
เดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
โอเค
เดี๋ยวดำเดี๋ยวด
พี่ร้อนได้แต่เราห้ามร้อน ยังเลย
โอ้
รอเฟิร์สวันเลี้ยงอยู่
โอ้ย
จ้า
น้อยอ่ะ
แค่เรานี่แหละ
น้อยอ่ะ
คือเราไม่ได้มีคนดูแลเหมือนนายไง โอ้โห
มันจะเหมือนไอ้นั่นนะ มันจะไอ้นั่นเกิน
เย็นไหม
แสบบอ
แซ่บบอ
น่ารัก
<laughs>
จะเล่นมุกกันนั่นเลยอ่ะ
โอ้ย
ทำดีๆทำดี
ว้าย
อย่าเฝ้าขอยืมออกบ้าง จะให้ลูกทำไปก่อน
ในวัดในวา
ว้าย
แย่งหมด มันหกพื้น เอาคนอย่างนี้ อุ้ยฟินเลย
ไม่ได้หนูว่าเลย
เติ้ลจุ๊บหน่อยได้ไหม
เอ้ย
ตายตายไปละปล่อยไม่คนหรอก
วันนี้ วันนี้ตาย
สาววายหายร้อนแล้ว
น่ารักกับบ้านเขาทำไมน่ารักจังวะ
ทุกคนอย่าใช้เสียง
ขอโทษครับขอโทษสังคมครับสาววายกั้นไม่อยู่จริงๆเมื่อกี้
จริงเหรอ ทำไมเนี่ย ลวกเลยได้ไหมถึงหัว ตาค่อยจะหลีเนาะ
เอ้ยเธอมองกล้องหน่อย
จิ้มแก้มหน่อยได้ไหม
เขาตะเพน
เขาจะเพลงต้องเข้าแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
ทำดีๆเราเป็นดารา
เอ้ยเอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เบาได้เบาเบาได้เบา
จับมือกัน ปล่อยบ้านไม่เห็นดอกมือนี่มือ
พี่เติ้ลครับ
กำลัง
อ้าว
เสียงหัวเราะดีกว่าที่หัวเราะ
เย้ เอ๊ ทุกคนอยากกลับบ้านแล้ว
ขอดูน้ำขอดูน้ำ
พี่เติ้ล
โอเค มาแล้ว
พี่เติ้ลครับ พี่เติ้ล
เอาดูเพลงไทยแล้วพอค่อย
พี่เติ้ลไม่ได้ยินหนูเลยไม่อยากเรียกเสียงดัง
นี่ไหวบ่น่ะ
อุ้ย พี่เก่งจะเป็นลมเหรอ
ไม่เป็นไร
ร้อนมาก
ไม่เป็นไรแค่นั่งพักเฉย
พี่เติ้ลครับ
ไม่ใส่แว่นตาดำเลยเนี่ย ออกกางเกงก็ใส่แว่นตานะ
ไม่หรอกขอกระดาษทิชชู่
พี่เติ้ลพี่เติ้ล
ที่ใส่แว่นดำไม่ใช่อะไร
โอ้ยไหววะน่ะ สองคนข้างหลังไหวไหมเนี่ย
พี่เติ้ล
ยังจะสอง
พี่เติ้ล
ขอชั้นสองด้วยค่ะ
ขอชั้นสองด้วยค่ะ
ขอชั้นสองด้วยค่ะเฟิร์ส ขอชั้นสองด้วย
โอเคจิ้มแก้มหน่อยได้ไหม
ข้าวเหนียวหน่อย
อุ้ยพี่เก่งจะเป็นลมเหรอ
เพิ่งบอลหลายคอยว่าหน่อย นี่ยังคิดอยู่เลยว่าเขาอยู่กันได้ไงตรงนั้น